วันนี้มาทำอะไรคะ
มามาเอ่อเดินเล่นที่หอประชุมกาญจนาภิเษกครับผม
แล้วได้ทำอะไรบ้างไหมคะ
เออไม่ได้ทำอะไรครับ
แล้วจะไปทำอะไรคะ
จะไปร้องเพลง
อยู่ที่ไหนคะ
เซ็นทรัลครับ
ยังดีใจนี่
ดีใจไดจีครับ
เกียร์หนึ่ง
กึ่งเนียครับ
เกียร์สอง
จองเสีย
เกียร์เป็นหู
กูเป็นเฮีย
ไม่ใช่ไหม ตอนนี้เรากินข้าวมันไก่
ครับ ครับ
รสชาติข้าวเป็นไงครับ
ข้าวข้าวครับครับ ข้าวนี่ มีกลิ่นพริก มีกลิ่นพริกไทยเล็กน้อยนะครับ
เครื่องเครื่องเทศนะครับ
เครื่องเทศแต่ว่าของกุ๊กกิ๊กอร่อยมากครับ
ไก่เป็นไงครับไก่
ไก่ครับ ไก่ครับ ทอดโดย ใช้น้ำมันครับ โจ๊กเกอร์กับปอมบี้นี่ครับผมเรามาเจอกันเลยครับโอ้โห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 เอ้ยตั้งใจเล่นมาก เหี้ยอะไรตัวตัวตัวเหี้ยอะไรล่ะ เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย มึงเล่นเหี้ยมึงเล่นเหี้ยอะไรครับ โอ้ยอะไรเนี่ย อะไรอ่ะครับ ไม่ได้ใส่เลย ตีกลองกันนะครับวันนี้เออตีกลอง อะไรอ่ะ ตีกลอง อะไรอ่ะ กลองไง ตีกลองไหมครับ ที่เขาเรียกเบสิกแล้วก็เป็นเพลงเพลงนี้นะฮะอะไรไม่รู้ ว้าวว้าวว้าว เออไม่เคยหยิบ มีทุกอันเลย โอ้อะไรไม่เนี่ย ครับวันนี้เรามาอยู่ที่
เสียงดังๆครับ
เสียงเสีย
ครับ นี่ครับเป็นแก้วของน้องพ่อครับ แก้วนา
ซื้อที่วางอันนี้ให้หน่อย
ไหนอ่ะ
อันนี้
อันนี้ไม่ใช่ที่วางคุณนะครับ
ที่วางอะไร
ที่วางชั้น
เรามาเจอกับ เอ่อตำรวจนะครับ
นั่นเลยครับ
เจอหมวดครับ
มีครับ
เอ่ออันนี้ต้องระวังนะครับ
ทำไมครับ
ระวังแขนบวมนะครับ
ทำไมครับ
เป็นตัวต่อครับ
เฮ้ยระวังนะครับ
อะไรครับ
เฮ้ยมันกาโจกเราอะ ทำไมครับ
ทำอะไรครับ แม่ผมทำอะไร
ทำไมครับ
ผมกำลังถูกระจกครับ
ถูกระจกครับ
อันนี้แบบไม่กล้าจับนานๆนะครับ
ทำไมครับ
รองเท้าแตก
เสียงโคตรดังเลยครับ
ทำไมครับ
น้ำหอน
ว่าแล้ว อันนี้ก็เสียงดังครับ
ทำไมอ่ะ
กลิ่นหอน
เจอตำรวจอีกแล้วครับ
ทำไมครับ
เจอหมวด เฮ้ยเฮ้ยระวังแตก เฮ้ยระวังแตก
ทำไมครับ
หุ่นยนต์
นะครับอันนี้เรา อันนี้คือสุกแล้วนะฮะ
ทำไมอ่ะ
ปลายางนะฮะ
เขามีแต่ปลายาง
ว่าทิปเหรอ
ไม่
อันยงซิว
ครับ
ครับ เราก็เที่ยวหนึ่งวัน เพื่อน
เหนื่อยมากเลย
เออ
โอ้มันมีรูตรงกลางไอ้บ้าเอ้ย
มีรูตรงกลางนะครับ
มีรูตรงกลางด้วย
ก็จะดูดูกันว่ามี
โดนัทใช่ไหม โดนัท
ไปคลิปนะครับ
โดนัท
ครับในเมื่อที่เรามานั่งตรงแดดตรงนี้นะฮะ
ปิด
นั่งย้อนแสงนะฮะก็
โคตรหล่อเลยครับ
อยู่น้ำอ่ะ
รู้ไหมมันแพงขนาดไหน
กี่บาท
สิบบาท
รู้สึกพัด
ครับจากที่เมื่อกี้เรามาหลบแดดนะครับ เป็นท่านที่นี่ถือว่าชั้นจีฮะซบเซาฮะเศรษฐกิจซบเซาครับประยุทธ์หัวคุย ประสบปัญหาฮะเสียครับทำการ
มึงจบมึงจบแล้ว
แล้วก็สวัสดีทุกท่านครับ จบแล้วนะครับคลิปนี้มากับเพื่อนๆผมว่าครับ
Surprise, motherfucker!